ดี
มันกรอบ
มันกรอบ
มันมีแต่เสียงดนตรีไว้อยู่นี่
พ่อว่าสิสั่งเอา
มุก ไปรับอีแม่นี่มากินน้ำเนี่ยไป
ฮะ
ไปบ่
จะไปขึ้นรถไปรับเราที่มาอยู่
อาจารย์ล่ะ
ไลฟ์สดยิงปืนกับพี่บ่าว
แต่จันก็อยู่บ้านนะเว้ย เข้าบ้านคน
ปืนมึงมีทะเบียนเปล่าเออเขา ตำรวจนะ
ไอ้ใจต่ำต่ำต่ำอยู่นั่นดิ
เอ้าหมดเจ้าจะสิ
สวัสดีครับพี่โจ
เปียวเขาอยู่ก็
เดี๋ยวไปดอกไปรับนี่ก็ดีครับ
สวัสดีครับพี่เพชรธนง สวัสดีครับน้าแมนครับ
ไลฟ์สดแล้ว
โอ้ยงามหลายวะออด
งั้นมั้งแม่ มาทัน
สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับผม
เนี่ย ถ้าบักขามเปียกมันบ่ดำมันก็สิออกสีแดงๆสีมันก็สิเป็นตาแซ่บกว่า
โยโย่ โยโย่ยัง น้องมุก
ครับ
ก็พอกินนี่ดอกบ่เป็นหยัง
กินน้ำเปล่า
นี่แหละดำนี่แหละ
หรือครับ ทำทรง น้ำสมุนไพรครับ น้ำสมุนไพรครับพี่เพชร สวัสดีน้องชายครับศิวกรมายรู้สึกพรุ่งนี้จะไปงานไม่ได้เสียใจมาก เลย ยังมีพรกฉุกเฉินห้ามออกเคหสถานครับพี่
แม่น
ผมก็กลับมาบ้านแล้วครับ สวัสดี90คนนะครับนี่ครับพี่มา
สวัสดีครับผม
เล่นที่ฟาร์มครับ
พี่บอมเกาหลี
พี่บอมเกาหลี เฮ้ยพี่ต้องกักตัวนะ
ไม่เกาหลี
พี่ลีนี่เตี่ย
ว้าว
บอกครับเนี่ยครับ
เฮ้ย
เอาเนี่ย
สวัสดี
ย้ายเขา
103 คนนะครับนี่ก็พี่ชายคนหนึ่งครับทำงานอยู่ไหนนะพี่ออฟ
ญี่ปุ่น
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 นี่
เกาหลี
ไม่กักตัวสักคนนะ
พี่คนนี้เขาชอบเดินสายนะครับ เดินสายต่อนกคุ้ม <laughs> เดินสายต่อนกคุ้มเหมือนผมครับ สวัสดี106คนครับ ค่ายเปิดวันไหนยังไม่รู้ครับ อยู่ไหนอยู่คอกวัวน้อง ศิวกร เบียร์มันคือได้สีนี่วะเบียร์ ไอ้เฮ็ดเต็มที่เลยเนี่ย ขาดอย่างเดียวอะ
จีนเหนียว
มันนี่ได้สีนี่วะ
มันเป็นอย่างสาบอ่ะ
ก็รสชาติดีอยู่เด้อ ใครเนี่ยอยู่
รสชาติดีวะมันขาดอย่างเดียวครับ
มันขาดยังครับเนี่ย
ขาดยาแก้ไอ
ครบสูตรเลย
บ่ได้ไปไต่นกกลุ่มมาช่วงนี้บ่ได้ไปครับพี่หมูหันครับ พี่หมูหันมากิน พวงนมย่างครับเบียร์ด้วยครับ อยู่ของว่าครับ
กินไปแล้วผมถูกแล้วเพราะว่า
ค่ายเปิดวันไหนยังไม่รู้ครับแต่ลูกพี่บอกสิ้นเดือนให้ลงไปครับ
ไม่มีสีม่วงอย่างเงี้ย
อยู่กับแม่ครับนี่แม่ผมครับ
สวัสดีจ้า
เห็นหยังสู้กินแม่มื้อนี้ อ้ายเราเอา
ย่างปลา
พวงนมมาย่างเล่านม
นี่แหละของแซ่บ
แม่ได้ปลาย่าง
ปลานี่
นินทาพี่ร้องนะครับนินทาพี่ร้องบ่
เราไปเบิ้งคุณปลาย่างอยู่ในเตา
แม่ไอ้ร้องเป็นคนจังไดเจ้าสู้ปะ มีเมียคู่นี่เรา
เป็นคนน่ารักก็
อ๋อเราน่ารักไว้ร้อง
ได้แม่ ลูกชายแม่ใต้เบิ้ง
เอาเบิ่งจังได
เอาไปเบิ้งปลาหุ่น
ตอนฉายอยู่พัทยาครับผมเพิ่งกลับมาจาก พัทยานะครับ สวัสดีเพื่อนเลยนะครับวัชรพล พีเคนะครับ มาหน้าตาได้แม่เลยใช่ครับผม
โอ้ตามพอถึงหามเลย
นี่ก็คอกวัวผมนะครับมีไม่เยอะหรอกครับค่อยสะสมไปเรื่อยๆครับ ฝากคิดฮอดพอในเด้อพี่โมหันบอกว่า
ครับ
นี่พอผมครับ
ช่วงตกงานบ่ได้
ตกงานครับช่วงนี้ไผสื
ปลาเลยเด้อ
ออาสามาเยียวยา บ่ต้องเยียวยาเงินไอ้บ่ต้องเยียวยาจิตใจนะครับเยียวยาเงินทองก็ดี
ชั่วโมงนี่
ชั่วโมงนี้นกขุมก็ไปหาต่อบ่ได้ครับ
ไปได้ก็บ่ได้
เขาบ่ให้ออกไปไส
กินปลาในสา
นี่
วัชรพลมาเที่ยวบ้านวะ มาเที่ยวบ้านฉันบางดา
อืม
<coughs>
คน
คนโคราชวัชรพลครับไอ้ไม้คนบ้านไหนครับ อยู่
คนโคราช
เมืองพลนี่แหละอยู่อำเภอพลโนนเพก นี่ครับ เบียร์เย็นๆยามมื้อแลง ดูแล้วอากาศ
ได้
ดีมีความสุขกับครอบครัวใช่ครับผม
อย่ามาพี่ไม้มากมา
เดี๋ยวไปดูปลาย่างนะครับ
โอ
นี่ไฟติดแล้ว
้มาตรฐานเว้ย
ไฟติดแล้วครับ เห็นว่าอยู่ทงอยู่หน้าก็มีไฟใส่ด้วยครับบ่ธรรมดาเด้ครับ มีน้ำมีไฟใส่ครับ
มีใส่โซล่าร์เซลล์มีใส่ไฟแล้ว แม่นบ่ใส่ไฟเนาะ
แน่
นี่ครับปลากะ สวัสดีพี่ลิง RPG บาร์มัน แลนเลสด้วยนะครับ ปลากะได้มาจากบ่อนี่แหละครับผม นี่ครับบ่อยังที่ว่าแห้งแล้งก็มีน้ำอยู่ครับ น้ำก็ใส่หดหญ้าทุกมือครับ หดหญ้าให้งัวครับ มาได้ครับไผ ว่างๆก็แวะเข้ามาเล่นน้ำได้ครับผ่านทางอำเภอพ้นครับ
ระเบียงเต็มครับ
เสบียงเต็มสาครับ
อันนี้
เสบียงเต็มสาครับมากอะมาวานได้เลยครับแหพร้อมครับ
มีบ้านแค่เดียวเลย
บ่แพงครับ
ปลามา
มาวานได้เลยเฮ็ดกินเองได้เลยครับสะพานมา
ดอกเดียวเลยครับ
เมืองพ้นครับผม
อย่ามา
ดอกเดียวรู้เรื่องเลย
นี่ครับวานเทียเดียวครับ เบิ่งครับปลาขาวปลานิ่นครับ ปลาตะยังก็แม่
ปลาตะ
ปลาตะเพียน
ขาวตะเพียน
ปลาขาวตะเพียนครับ แนวกินหลายครับพี่รอยยิ้มนักสู้ครับ สวัสดีครับพี่ลิงครับ
ลูกเต้ามาเยี่ยมมายาม
ใคร มากับมาเที่ยวมาเล่นได้ครับ
นี่ไงของแม่ได้ลูก
บ่ต่อยตีอายขันเขา บ่ต่อยตีอายถ้าเขาไปเล่น เอาสิ บ่ต่อยเรื่องอย่างเนาะบ่ต่อยมาโลดครับมาเล่นน้ำกันครับ
มาแม่บูซ่ามา
มาทำความรู้จักกันไว้ครับผม
สามชิ้นชิ้นนั่นกับชิ้นนี้ ก็ได้แต่เขาเรียนออกไปออก
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวครับ
ที่สองจะเปิดไฟ
แม่น
เปิดไฟเนี่ยเด้อ
แม่น
แบกเกอร์ขึ้นนะ
บูเบอร์บูเบอร์ บูเบอร์มาออกกล้องกันแล้วบูเบอร์ บ้านใดอยู่บ้านโนนเพก ตำบลหนองแวงโสภาอำเภอบนจังหวัดขอนแก่นครับ บูเบอร์มานี่เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ฮัลโหล
กินอย่างนี้ครับ
เข้ามาได้ครับผมลามโซ่ไปแล้วครับผม
เออน้อง
นั่งลงนั่งลงเร็ว นั่งลง ดี เอาสวัสดีครับมาสวัสดีครับมามือมา
น้องปาล์ม เติม
มือมาเร็ว
105ที่อะไรก็ได้เดี๋ยวพี่กดบอล
เร็ว
ตีนเนี่ยมันจิจักนั่น
มามาเร็วสวัสดี
ตอนนี้พี่อยู่ค่ายมวยพี่แวะมาหาผม
นี่ครับ
เอาบอกมันเอามือแต่ยกตีนเลยมัน
อยู่บ้านพี่
เอาสวัสดีข้างนี้
กันกินบุรีรัมย์
นี่ครับข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้แหม
ฮัลโหลพ่อ
นะครับเดี๋ยวอยู่ผ้าส้มง่วครับผม มาเป็นตายานมันบ่กัดหรอกครับ FC ค่ะครับผม น้ำพักน้ำแรงนะงัวดีๆครับผม ก็เพราะมีบ่จักตัวหรอกครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆครับพี่ นี่ครับ เลี้ยงไว้เพราะ เป็นต้นทุนเจ้าของครับผม งัวครับเลิกมวยมากอะ เพื่อได้มีงัวเสริมอาชีพครับ ไฟมีครับนี่ครับไฟ มืดบ่ครับ ตะวันฉายบ่ได้มานำครับ FC ไอแสนสถานขอบคุณครับเลี้ยงเดี๋ยวกับบอกกล้าขาย ขายคือเก่าครับว่าได้คนมาซื้อมีกำไรให้ผมครับขายทุกตัวครับในนี่ครับ วัวมี6ตัวครับ
มากินปลาเวลามันฮ้อนย่างมันฮ้อนนี่มา
ครับแม่
อันเย็นแล้วมันจะว่า
เวอร์มา
บูเบอร์ เดี๋ยวมืออื่นสิพาเรียนอีก
นั่งลงเร็ว นั่งลง นั่งลง
พ่อไปบอกว่าขอน้ำมัน
มันห้องอยู่
เอาหลาไปบ้านนะแม่ ไปบ้านบ่บอก
บรรยากาศดีครับผม
บรรยากาศเยี่ยม
บรรยากาศสุดยอด
เขาจ้างตรงว่า
โอ้ลูก ไปไหน
แมนครับผมแมนครับ ลูกไส้เป็นครับลูกไส้
เนี่ย เนี่ยใช้แล้วอ่ะ
แมนลูกไส้หลา
ใช้
ใช่เหรอ
ครับ ลูกไส้หลาปีว่า
เอา
ลูกไส้เดียวพร้อมเนี่ยแม่
มันใช่หลาบ้ามานั่งที่
แมนปีบ้าได้ผม
เหรอ ว่าความจริง
ครับเขาว่าลูกไส้เดียวบ่เที่ยวกับว่า
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าวางสันเนาะ
แมนครับ
มันใช่หลาบ้า
นี่ครับผม
รถทุ่งมาน้ำไปย่าง
สวัสดีพี่
เนี่ยงัวเนี่ย
เลี้ยงครับ ฮันนะครับ
นั่นนะครับ ของเสียบครับ
สวัสดีพี่เจตเทพทองนะครับเทพทองแล้วนะครับพี่ชายสุดหล่อนะครับจุกกู้ครับผม พี่เจต เจ้าของฟาร์มวัวบามันเลือดร้อยนะครับ
มันใช่หลา
วันมันงานเทศมหาชาติบ้านไหมสามัคคีไปอยู่เด้อ
นั่นกันละ
ครับผม
เอ้า
ก็ยังฝนตกมาเนี่ย
บ่ไปจักที่เนาะบ่เลยไปหนุนจักที่
เป็นตาแซ่บแท้มาครับพี่มาครับมาเที่ยวครับสวัสดีพี่ชาญวิทย์ด้วยนะครับ
ขับรถ ไปตัวนี้ กลับมาเหลียวหาบ้าน
อันนี้ก็เทรนเนอร์ที่หล่อที่สุดในค่าย PK นะครับ
เอาข่อยเอาแก้วข่อยไปไว้ใส่ละ โอ้ทางของ
พี่ชาญวิทย์นะครับ
โอ้อยู่นั่นมาละ
เหลียวหาไอ้ บ้านเอ้าเราสร้างบ้านใหม่ตัวนี่
จวดน้องจวดครับพี่
บ่ได้ไปหลายปีเลย
ครับผม
มันพักผ่อนมันพักผ่อน
แต่ว่าบ้านพวกผมท่านในสร้างไม่หรอกครับบ่แม่นปีหน้า
สวัสดี JL ด้วยนะครับ
ค่อยสิสร้างไม่หาแบบกันท่านใดอยู่
นะครับ
จ้าจ้า
หาเงินท่านใดบัด
ผู้ใหญ่นายเราเบิดเงินแล้วเรา
โอ้ยถือผมผ่านเบิดแล้วครับ
ใช่คือให้ไหมตัวสันบักคำถามก่อน
ครับผม ถือผม เอามาเบิดแล้ว
ลูกไส้หลาผู้เดียวเนาะ
ไปเห็นกันเรื่อยแล้วกันไปตลาดนั่นน่ะ
เงินครับ
พอเราเป็นแต่ทักทายกันอยู่แล้ว
ที่คุณอ๋ออันนี้อยู่บ้านแล้วครับเจ๊ครับ
ไปยัง
โควิดหายเดี๋ยวไปเจอกันครับน้องชายครับพี่
เอาเดี๋ยวใส่เกียร์อีกวะเนี่ย
เอาก็ลูกจะเอาไปบ่ใส่ดอกเดี๋ยว
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีครับ
นี่ครับปลาหวาน
กันบ่แวะขี่ออก
นี่ครับปลาครับ
ปลาหวานๆครับผม
ปลาจ้อย
ไม่ใช่ไร
ปลาหน่อย
ปลามันตอนนี้มันขาดสารอาหารน้ำมันก็
ปลาจ้อย
นี่แหละของแท้
หน่อยนะครับ
ปลาจ้อย
เอาไปอย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวเขาไปนั่น
ธรรมชาติ มันสุกกว่าแม่
บ่ทันสุกเด้
จุกอยู่ จุกอยู่ กินหวานๆนะสละละ จุกอยู่
สุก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 ครับสุกครับ
ถูกป่ะ
บ่ทันสุกดี สุกอยู่ดอกสุก
เอาอีกเนี้ยซุกอยู่แต่ว่าเอาอีกจักหน่อยนะ
ให้มันแหมๆจังหน่อยแม่เฒ่า
วาบเก่งแท้
ปลานิ่นนี่เป็นไหนเอ้ยปลาขาวนี่เป็นไหนไปขางอีกเลย
อร่อยพ่ออร่อย
ไปเรื่อยๆครับเจ๊
มันสุกอยู่ปลานิ่น
ปลาขาวอร่อยพ่อ
แม่ยังยันยังขายลอตเตอรี่บ่เบิดโทรมาสามเที่ยสี่เที่ยมื้อนึง
ระวังไป
เดี๋ยว
โอ้มันกินแต่
ปาด
สั้นขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผม
ลูกแก
โชว์จะค้ำเนี่ย
เออเอาไปขังอีกลูกเอาไป
ฮะ
โซ่จะค้ำเนี่ยยังก็ได้
ขังอีก
ไปโซ่แบบ
เอา
จำเป็น
จะค้ำเนี่ย
คำยังไงรู้เจ้า
ว่า
เอา
เขาเลิกเรียนเนี่ยไปออกวันที่2เพราะยันพวกนี้ขายลอตเตอรี่บ่เบิดกันขาดทุนเนาะ
ครับ
มันบ่สุก
คนมันหน่อยเลยครับผม
ช่วงนี้ขอกักตัวก่อน
อันนี้แซ่บอันนี้แซ่บนี่
น้องชาย
อัน
ครับผมก็กักเหมือนกันครับพี่
ร้านมาลอตเตอรี่ยัง สักแสนเงินมาเอาน้องจะไม่มีไปได้เหมาของแสนบาท
โอเคครับผมสวัสดีครับ